ใครลังเลอยู่นะคะว่าจะซื้อ Dji Osmo Pocket สาม ดีไหม มาฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน MindMilk Shake นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่จะมาพูดเกี่ยวกับกล้องตัวนี้คือจะเป็น feel แบบรีวิวแล้วก็พูดคุยกันนะคะว่าเฮ้ยกล้องตัวเนี้ยมันพิเศษยังไง แล้วก็เหมาะกับใครแนวไหน ถ้าจะซื้อน้องมาใช้เนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า หรือว่าโทรศัพท์จะคุ้มกว่า กล้อง DJI ตัวนี้นะคะ คือมาค่อนข้างตัดสินใจนานมากเลยนะ เพราะว่ามายเพิ่งซื้อกล้องจิ๋วมาคือของ Sony ใช่ไหมแล้วก็คือมันเป็นความที่เราอยากได้ส่วนตัวได้แหละ ตัดสินใจนานมากกว่าจะซื้อน้องตัวนี้นะคะ คิดแล้วคิดอีกว่าเฮ้ยมันจะดีไหมมันจะอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่ารีวิวน้องอะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีทำให้เราแบบต้องตัดสินใจนิดนึง คืออยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วนานมาก ดูรีวิวทั้งใน YouTube ในกลุ่ม Facebook ต่างๆ คอมเมนต์แต่ละคนอะเนาะ มีบางเมนต์อะบอกว่า iPhone นะถ่ายง่ายกว่าดีกว่า บางเมนต์ก็บอกว่าเออมันไม่ต่างจากโทรศัพท์เลยนะอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้มายแบบที่ตัดสินใจนานมากนะคะ ว่าจะซื้อน้องดีไหม สุดท้ายนะคะ ก็ได้มาอยู่ในมือเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือรู้สึกดีนะที่ตัดสินใจซื้อมา ถึงแม้ว่าแบบรีวิวข้อดีข้อเสียข้อเสียอาจจะอาจเยอะกว่าเนอะจอไม่ล็อกบ้างหรือว่าบอบบางบ้างอะไรเงี้ย แต่มารู้สึกว่าพอซื้อมาแล้วอ่ะ คือมันทำคุณประโยชน์ให้เราเยอะมาก แล้วก็รู้สึกดีมากที่แบบเออเราตัดสินใจซื้อมานะ มันไม่เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะทุกคนจริงๆไม่พูดเลย คือ skin tone มันแบบมันสวยมันเหมือนอยู่ feel แบบต่างประเทศเมืองหนาวๆมันละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โฟกัสคือชอบมาก คือแบบมันโฟกัสไวมาก มันไม่เหมือนถ่ายใน iPhone ในโทรศัพท์เลย คือมันอยากจะบอกทุกคนว่ากล้องอ่ะมันก็คือกล้องเนอะคือคุณภาพโฟกัสกล้องมันแบบที่สุดแล้วอะแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์อะมันได้ความสะดวกสบาย มันก็จะแบบคนละ feel กับกล้องอะไรแบบเนี้ย แต่ที่มายชอบมากเลยนะ คือตัวเนี้ยการสั่นนะคือทำได้ดีมาก คือแบบเราเดินภาพ smooth มันดีมากจริงๆอะทุกคน ตัวนี้นะคะที่ vlog คลิปแรกเลยที่ถ่ายก็คือจะเป็นของ Happy New Year อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะคะ อี พี หนึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเนี้ยเดินแล้วมันนิ่งจริง แล้วระยะเลนส์อะมันแบบมันกว้างแค่เราถือแค่เนี้ยทุกคนมันก็คือแบบถ่ายให้แบบเห็นรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ข้างๆข้างหลังของเราได้แบบดีมากไม่ชอบมาค่ะเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของเซตของน้องกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเซตซิงเกิลแล้วก็ combo นะคะมายเลือกแบบซิงเกิลนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าทำไมทำไมถึงเลือกซิงเกิลนะมายอยากได้ combo set มากยังไงฉันก็ต้องได้ ฉันก็ต้องซื้อ combo set ให้ได้ แต่สุดท้ายค่ะทุกคนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือ ต้องเอาให้มันคุ้มกับเรามากที่สุด ให้มันประหยัดงบด้วย แล้วก็มาชั่งใจว่าจะเอาเป็นซิงเกิลหรือจะเอา combo set ดี แล้วทีนี้คือกลับมาวนอีกค่ะว่าเรามีอุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแค่ไหน ก็คือสรุปว่าเยอะค่ะทุกคนมีไมค์เสริม ก็คือตัวนี้เนาะที่ไมค์ต่ออยู่แล้ว แล้วก็ขาตั้งกล้องเลนส์ที่แถมมาให้ไมค์ก็คิดว่าไมค์จะไม่ได้ใช้บางอย่างที่ไมค์เคยบอกไปเนาะว่ามันเล็กมากแล้วก็เวลาจะเก็บใส่เคสอะเหมือนจะต้องถอดออกก่อนนะที่ไมค์ดูรีวิวมาไมค์ก็เลยแบบโอเค ไม่เอาดีกว่าเรารู้สึกว่าตัวที่เขาให้มามันก็ค่อนข้างที่จะกว้างไอ้กล้องจิ๋วของเราอะมันแบตหมดไวก็จริงนะ แต่ว่าชาร์จอะไวมากชาร์จได้ไวมากจริงๆมายมี power bank ที่มีสายในตัวนะคะเนี่ยจะเป็น Type C กับ Lightning นะคะ คือชาร์จกับน้องตัวเนี้ยไวมากทุกคนแบตสำรองที่มาใน combo set อะสำหรับมายมายว่าไม่จำเป็นเลยแล้วมันรู้สึกดีมากที่เออโอเค เราไม่ได้ตัดสินใจเอา combo set ตั้งแต่แรก เราเก็บคิดทบทวนก่อนว่าเราอยากได้จริงๆไหมมันจำเป็นสำหรับเราจริงๆหรือเปล่า แต่ว่ามายก็ซื้อ accessory ต่างๆนกกระเป๋าฐานซิลิโคนแล้วก็เคส แล้วก็ฟิล์มกระจกที่ติดหน้าจอ ถ้าทุกคนคิดว่า combo set มันคุ้มมากกว่าทุกคนก็ตัดโหลดข้อเสียนะ เวลาจะใส่ฐานซิลิโคนอ่ะจะต้องเอาซิลิโคนอันนี้ออกมาก่อน แล้วถึงจะใส่ฐานอันนี้ได้ นี่ แล้วก็ตั้งได้เลย ชิดมมือใหม่ทำคอนเทนต์หรือทำ YouTube ควรซื้อกล้องตัวนี้ไหมหมายว่านะเราต้องดูว่าเราอะทำคอนเทนต์แบบประมาณไหนเกี่ยวกับอะไรแนวไหนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่มายตัดสินใจซื้อตัวเนี้ยเพราะว่ามายอะทำคลิปใน YouTube ที่แบบเป็น vlog มากยิ่งขึ้นนะคะ แบบเดินแบบไปข้างนอกต้องการความแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามายรู้เลยว่าคลิปของมายเนี่ยที่จะต้องปรับแก้อย่างแรกก็คือเวลา vlog กล้องมายค่อนข้างที่จะสั่นก็คือน้องตัวเนี้ยโซนี่อ่ะคือทำในเรื่องของการกันสั่นไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันรู้สึกว่าเออ DJI อาจจะดีกว่าหรือเปล่านะ อาจจะทำงานตรงนี้ได้ดีกว่า Sony หรือเปล่า ก่อนที่มายจะตัดสินใจซื้อมายก็ใช้ iPhone มาลองก่อนนะคะ เพราะว่า iPhone ของเราอะก็คือกันสั่นดีมากแล้วเหมือนกันเนาะก็ลองใช้ดูก่อนว่าเออคุณภาพมันเป็นยังไง มันก็ดีนะทุกคนแต่ว่าอย่างที่มายบอกว่ากล้องก็คือกล้องโทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์ มันใช้แทนกันได้ แต่สำหรับมายมายว่าคุณภาพอะมันไม่เหมือนกันมายชอบ feel ที่ภาพที่แบบจากกล้องมากกว่าโทรศัพท์ของมาย iPhone อะเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น Canon Sony ที่มีอยู่ ก็คือเวลาจะถ่ายคลิปถ่ายรูปอะมายชอบคุณภาพของกล้องมากกว่า แต่ถ้าถามว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อ DJI เลยไหมสำหรับมายมันก็ไม่จำเป็นเนาะมันอยู่ที่ความชอบนั่นแหละ แต่มายอะลองใช้โทรศัพท์ iPhone ของมายไปหลาย ๆ คลิปแล้ว แล้วก็มันไม่ใช่สไตล์เราอ่ะมันมายไม่ชอบไง เออ มันเป็นความชอบส่วนตัว นั่นแหละค่ะทุกคน พอเรารู้แนวของเราแล้วก็ความอยากได้ของเราตัดสินใจเลยค่ะว่า DJI เนี่ยคุ้มไม่คุ้มสรุปก็คือคุ้มค่ะสอยออกมาเลยค่ะ เพราะว่ากันสั่นได้เลิศเลิศเลิศแล้ว skin tone คือละมุนมากทุกคนมันแบบเหมือนอยู่เมืองหนาวมันอยู่ต่างประเทศตลอดเวลาเวลาถ่ายนะ ถ้าถามว่าควรซื้อเลยไหมสำหรับ DJI ในการทำคอนเทนต์เนาะสำหรับมายนะ คุ้มค่ะเชียร์เลยค่ะทุกคนมันแบบมันคนละ feel ในโทรศัพท์แล้วก็โฟกัสเลิศเนาะอย่างรีวิวสินค้าก็คือปุ๊บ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 ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมาต่อที่ขนาดกล้องนะคะ อันนี้เป็นข้อกังวลมากสำหรับมายตอนแรกเลย กล้องเล็กขนาดนั้นไหมจะจับถนัดมือหรือเปล่า บอกเลยค่ะว่ากล้องเล็กมากเล็กมากจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะว่ามันเล็กจิ๋วจริง ๆ คือถ้าไม่แต่งองค์ทรงเครื่องขนาดเนี้ยคือมันเล็กมากแค่เนี้ยทุกคนมันคือแค่เนี้ย เอาอะไรมาถนัดนะคุณพี่เล็กมาก เนี่ย ดูสิจิ๋วเลยมันจับไม่ถนัดเลยอะอ่ะดูเปรียบเทียบโทรศัพท์กับกล้องโทรศัพท์ไม้คือดูใหญ่ไปเลยคือถ้าไม่ต่อ handle ที่เขาแถมมาให้อะไม้ว่าจับไม่ถนัดนะที่เขาให้มาสำหรับไม้คือเสียบไว้ตลอดอะเพราะว่ามันจับถนัดกว่าเนี่ยมันยาวตอนแรกอะไมค์มองว่ามันเป็นปัญหาสำหรับไมค์มากนะเพราะว่ามันเสี่ยงตกง่ายมากจริงๆค่ะแต่พอใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเข้ามือแล้วมันมันชินไปแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนตอนที่เราเพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรกอันนี้หมายว่าปรับตัวกันได้ค่ะไม่ได้ยากในเรื่องของหัวเนี่ยหัว gimbal อะคือ sensitive มากๆคืออย่าให้น้องโดนอะไรเลยอย่าให้กระแทกหรืออย่าให้หล่นอย่าให้ตกหน้าจอก็เหมือนกันอย่าให้แบบแตกหรืออย่าให้แบบเป็นอะไรคือสำคัญมากมันดูบอบบางจริงๆค่ะทุกคนมันเล็กผอมมันดูบอบบางแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอบบางขนาดนั้นเนาะทุกคนราคาเป็นหมื่นมันก็ต้องมีคุณภาพบ้างมันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นหรอกสำหรับไม้นะที่ใช้มาไม้ก็ทนุถนอมเป็นอย่างดีก็จริงแต่ว่าคือความใช้งานทุกคนเข้าใจไหมดึงขึ้นดึงปอกเปิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบมาทนุถนอมตลอดเวลาบางทีงานเร่งด่วนของไม้คือจะต้องรีบเปิดมาในโหมดของการสั่นค่ะการสั่นดีจริงหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าการสั่นดีจริงๆนะคะประทับใจในเรื่องของการสั่นมากไม่ให้ผ่านเลยเป็นกล้องตัวแรกเลยที่แบบไม้ซื้อเป็นหัว gimbal แบบนี้มานะคะแล้วคือเลิศมากเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของกล้องหัว gimbal แบบนี้แล้วไม่แบบคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเนาะมันก็ยอมรับได้ปกติใช้กล้อง iPhone ถ่ายอยู่แล้วคุ้มไหมถ้าจะเปลี่ยนไปซื้อ ดี เจ ไอ เอาจริงๆนะไม่มองว่า แล้วแต่งานที่เราถ่ายแล้วก็คุณภาพที่เราอยากจะได้ถ้าสมมติว่าถ่ายคลิปด้วย iPhone อยู่แล้วอะทุกคนลองเอาคลิปของเราแล้วก็รีวิวใน YouTube หรือว่า TikTok ท่านอื่นที่ใช้ ดี เจ ไอ นะคะลองเปรียบเทียบกันดูแล้วทุกคนชอบคุณภาพโทนสีต่างๆจากกล้อง ดี เจ ไอ หรือเปล่าถ้าทุกคนเอามาเทียบกันมันดีกว่าคลิปที่เราถ่ายเป็นเห็นๆเลยแล้วรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหมก็แนะนำนะเพราะว่าตอนที่ไมค์ซื้ออะไมค์ก็เอานี่แหละค่ะเอาคลิปของคนอื่นที่เขาใช้ ดี เจ ไอ มาเทียบกับคลิปในช่องของไมค์ที่ไมค์ใช้ Sony หรือ Canon เป็นปกติอยู่แล้วนะคะผลสรุปว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะคลิป vlog การเดินต่างๆที่เราถ่ายกับเขาถ่ายอ่ะคือ ดี เจ ไอ อ่ะมันทำงานได้ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยลองเอามาเปรียบเทียบกันดูแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยเราอยากได้น้องตัวนี้จริงๆไหมถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย iPhone มันก็ถ่ายได้เหมือนกันนี่นะมันก็ไม่เห็นแตกต่างอะไรกันเลยมันก็คิดว่าเอออาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิดีโอที่เราได้จากกล้อง ดี เจ ไอ จะเป็นยังไงเริ่ม
นี่ค่ะทุกคนเป็นกล้อง ดี เจ ไอ นะคะ เป็นเสียงจากตัวกล้อง ดี เจ ไอ เลยนะ สวยนะคะ คือภาพมันกว้างเวอร์ เออ มันมันดีค่ะทุกคน ตามเถอะ
นี่ก็คือสิ่งที่มันอยากจะมารีวิวมาบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับกล้อง Dji Osmo Pocket สาม ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องไมค์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เป็นแนวตั้งได้เลยนะ ถ่าย TikTok ได้สบายมากค่ะทุกคน